โดนครับ
นิดหน่อยหน่อย หอมหอมเดี๋ยวเดี๋ยวหอมไปหอม
โคตรแม่น
มึก เฮ้ย
สวยงาม
<laughs>
สวยงามจริงๆโหเอาไปเนื้อเห็ดเนื้อเห็ด
เห็ดเห็ดย่าง
ไม่เอาเนื้อเห็ดดิเอาเอาเอานี่นี่นี่
ประกอบเออเอาหม้อคืนมา
ไป
ต่อไปเห็ด
อ๋อ จานดิไม่ใช่แป้ง
เราจะทำการ
ฝั่งซ้ายถ้ามันแต่มันเมื่อกี้มันไม่มีนะขยับไปมามันไม่ดี
เอาไปเติมแม่งเลยเติมแม่งเลยเติมแม่งเลยเออโอ้ชนะแล้วโอ้โห
กดปุ่มกดปุ่ม ไม่มีไม่มีจานเดี๋ยวนะ
โอ้
เปิดได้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 หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
คุณ เติมมั่วเลย
โอเคบ๊ายบายครับ
โอ้เหนื่อย